มื้อนี้ครับ มื้อนี้วันที่ 1 ครับ วันที่ 1 มีนาครับ ป๋าบ่าวอ้วนได้ไปเอาปลาเจ็ดครับ ปลาเจ็ด เบิ่งปอน ปลาเจ็ดนี่แหละครับ เพิ่นก็บอกว่าไปซอยแหน่ครับ แต่ว่าอีก 5 มื้อก็สิเปิดครับ ก็สิเปิดแข่งขันแล้ว มันก็สิบ่ไล่กันดีครับ ไล่ก็จำเป็นแล้วครับ เพราะว่า ครับ เพราะว่าเฮา ครับ บ่ต้องตักเทื่อละหลายไหม นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นได้ครับ เพิ่นได้ลากแล้วครับ ครับ ครับ นี่แหละครับ เอา ผู้ใดโทรศัพท์มาเนาะบาด เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ ซุมมันตาย ใส่งามอยู่ครับ ผู้ใดโทรมา ขนมปังจักรพันธ์ ครับ เพิ่นว่าอันบ่ซอยอีหลีก็ ผมก็บอกว่ามันสิได้ลงปลาแล้วครับ มันสิได้ลงปลาแล้ว เพิ่นก็ว่าอันซอยจักเครื่องตันแหน่ อันบ่ซอยอีหลีก็ได้ว่าซั่น ครับ ปลาก็ใส่งามครับ ครับ นี่ครับ มีแต่ตัวงามเลยแหละครับ ครับ วางได้ครับ มันก็ ผมบัด ครับ ผมบัดบ่ได้ถามแม่บ้านมั้งครับ เพราะว่า ผมอยู่หน้าพี่ครับ ผมเอาปลาลง ผมเอาปลาลงอยู่ครับ มีอยู่ครับ แต่ว่าบ่รู้ว่ากระสอบเขาสิ มันสิมีบ่ช่วงนี้ครับ ครับ ก็มาเสี่ยงเบิ่งครับ มาเสี่ยงเบิ่งครับ มาเสี่ยงเบิ่งว่ามันมีก็ได้ครับ ครับ ครับ ครับ
พ่อมาดูตัวใหญ่เลย
ฮะ ครับ ครับ
พ่อ ครับ ตัวบักใหญ่เลยพ่อ
ครับ นี่ครับ โอ้ ปุ้มปุ้ยงามครับ
เดี๋ยวด้วย
ครับผม ครับ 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 ครับ
ครับ ตัวบักใหญ่เลย
ครับ ถึงปลาครับพี่น้องครับ ปลาอาจสิไล่กันจักหน่อยเด้อครับ มันอาจสิไล่กันก็จำเป็นแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นลากเราเด้ครับ มันก็ต้องขาประจำกัน เพิ่นขอให้ร้องให้ซอย ก็ต้องซอยครับ ก็บ่หลายแล้วครับ กับเครื่องตันครับ เครื่องตันเอามารถเดียวครับ เอามารถเดียว สิถ่ายให้เบิ่งจักคลิปหนึ่งเด้อครับพี่น้อง พอได้รู้จักใส่ปลาครับ พอดีมีแขกสิมาบ้านอยู่ครับ เป็นโทรศัพท์มาครับ ผมไม่เอาเยอะไปแล้วลูก มันจะตายอ่ะนะ
เยอะอยู่แล้ว
นี่ครับ ใส่ปลายี่สกครับ ยี่สกนวลจันทร์ ลากเบ็ดดีก็แล้วกันละครับ ครับ เฮาก็สิเอาลงท่าน้ำฝนครับ ครับ น้ำฝนว่ามาเดือนพฤษภา เพิ่นก็สิปล่อยน้ำคลองมา เฮาก็ตั้งเครื่องสูบ จักเดือนหนึ่งก็สิบ่พอดีอยู่ติครับ นี่ครับ ปลาครับ ปลาซุมน้อยเฮาก็เอาลงนะครับ ซุมใหญ่ก็เอาลงครับ ครับ ปลาซุมหมู่นี้อีกบ่โดนครับ ใส่โล 5 2 โลนี่ 2 โล 5 นี่บ่โดนหรอกครับ มาอยู่บ่อหนองบัวน้อย บ่อึดเหยื่อกินครับ
จะไปไหนสองตัว อ๋อ พี่แม่นครับ พ่อ
นี่ครับ ปุ้ย นี่ครับ ใส่มันบ่แม่นตัว 2 โล 5 ได้ครับ เงินแสนทั้งนั้นแหละนี่ครับ ออกมา
ตัวมัน
โอ้ ขาดดิ โอ้ย แข็งแรงดีครับ แข็งแรงดี มา ขอมาเบิ่ง นี่ อู้ ปลาอิหยัง อีสก อีสกใหญ่ครับ อีสกใหญ่ครับ ปลาอีสกใหญ่ มันก็จะอยู่นี่แหละครับ ปล่อยลงนี่ อัดลงนี่ครับ ครับ อย่าลืมครับ วันที่ 6 ครับ หลังจากผมไปครับเป็นกรรมการของหน้าปอสามาครับ ครับ ผมก็เลยแนะนำให้เพิ่นอ่อยเหยื่อให้ถึงครับ สภาพอากาศก็ยามคืนหนาวครับ มีแต่บอกเพิ่น ทางเจ้าของสิเป็นก้าวบ่บุนี่ครับ เอา ได้จังใดก็ส่ำนั่นแหละครับ มันสิกินส่ำใดก็จำเป็นแล้วครับ แต่ว่าถามว่าเอาปลาลงบ่ เอาลงครับ เหยื่อให้บ่ ให้ครับ ก็สิเอาลงตัวเนาะ บ่ให้เห็นอยู่จังซี่ <laughs> ครับ อย่าลืมครับ แมตช์แสนสี่หัวนี่ครับ ผมคาดว่าปลาบ่กินหางกันแน่นอน ของหนองบัวน้อยครับ บ่เคยมีประวัติปลากินหางกันนะครับ บ่เคยมีประวัติปลากินหางกัน ครับ ผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ คลิปสียาวๆ อีกหน่อย เกล็ดมันออกมาแล้ว มันเอาไว้จะไป โอ้ มัน 6 นาที 7 นาทีแล้ว อ๋อ ให้เสียเบิ่งสองคลิปครับ เพิ่นคือสิบ่ทันมาฮอดดอกเด้ครับ เพิ่นโทรมาครับ